QDHouseFlexible เลือกแบบบ้านแล้วร่วมสร้างบนที่ดินที่คุณพอใจในราคาที่คุณจ่ายได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปอแป้งค่ะ
แนนค่ะ
พวกเรา
พวกเรา QDHouse ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการเซนต์เนเจอร์เก้านะคะ แปลงที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้แนนจะพาทุกคนนะมาดูโครงการที่นี่แล้วก็แบบบ้านแบบ MUJI กันนะคะ มาอัปเดตการก่อสร้างเนาะว่าสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ
โอเค เดี๋ยวตามพวกเรามาเลยค่ะ
มาดู
บ้านสไตล์ MUJI นะคะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ สร้างบนพื้นที่ดิน หกสิบสอง ตารางวาค่ะ
ค่ะสำหรับตัวบ้าน MUJI นะคะทุกคนก็คือตัวบ้านเนี่ยจะสังเกตนะทุกทีเนี่ยบันไดทางเข้าบ้านเนี่ยจะอยู่ตรงด้านหน้าบ้านถูกต้องไหมคะแต่ว่าแบบ MUJI ค่ะเพิ่มความ privacy ให้กับทุกคนนะก็คือทางเข้าบ้านจะอยู่ตรงโซนโรงจอดรถเลยเนาะเวลาแบบว่าเราขับรถเข้าบ้านมาปุ๊บเนี่ยทุกคนเราไม่ต้องแบบว่าเปียกฝนในวันที่ฝนตกอย่างเงี้ยค่ะก็คือเดินเข้าบ้านได้เลยแล้วเดี๋ยวแนนจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูด้านในนะพร้อมกับฟังก์ชันหลายๆอย่างในบ้านของเรานะว่าตอนนี้อัปเดตอะไรยังไงถึงไหนแล้วนะคะมาดูกันค่ะไปค่ะคุณแป้งค่ะอุ้ยเข้ามานะคือสังเกตเลยนะคุณแป้งมันจะต่างจากบ้านแบบอื่นเนาะก็คือแบบอื่น
เดินเข้ามาก็คือเราเจอ living living room เลย
ใช่แต่ว่าแบบบ้านตรงนี้นะมันจะมีความ private ก็คือว่าเดินเข้ามาคุณเลี้ยวเข้ามาก็ได้หรือจะไปห้องครัวก็ได้ห้องอื่นๆก็ได้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบบ้านนี้เนาะมันจะเป็นแบบ open plan
เป็นแปลนใช่
ใช่
ค่ะเป็นแบบ
เดี๋ยวขึ้นแบบให้ดูนะคะ
ใช่แล้วเป็นแบบโซนเปิดเนาะคุณแปงก็คือว่าตัวห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบโซน
ใช่
dining โซนอะไรอย่างเงี้ยเป็น open plan หมดเลยมันจะไม่มีการบล็อกห้องอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวไปต่อกันที่โซน Kitchen Room นะคะเอ่อตรงนี้บ้านยังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความคืบหน้าของการก่อสร้างบ้านเนาะ
ใช่ค่ะนะแล้วก็ตรงเคาน์เตอร์ครัวนะคะจะสังเกตเห็นว่าตรงเคาน์เตอร์ตัวเนี้ยอ้าวทำไมระดับ ถึงทำไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเราเผื่อไว้สำหรับช่องใส่ถังแก๊สค่ะคุณแบงค์อ่าใช่
อ๋อถังแก๊ส
เพราะว่าตรงนี้คือเราเผื่อระยะอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยทำเป็นช่องแบบนี้ให้ แต่ตรงนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะก็คือเรื่องการทำความสะอาดเราก็ซีเรียสค่ะคุณแบงค์ใช่ไหมเพราะว่าถ้าทำเป็นบล็อกแบบนี้เราจะทำความสะอาดยากนิดนึงเนาะแล้วโซนใต้ซิงค์คือเราแบบเอาไว้วางของ
ค่ะ ทำความสะอาดยากใช่ เอาไว้เก็บของ
อ่าเก็บของเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ และเดี๋ยวแนนจะพาทุกคนนะ มาดูห้องนอนแบบ Master Bedroom มาดูกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะคะ ห้อง Master Bedroom ของพวกเราเนี่ยก็คือจะมีกระจกบานกระทุ้งรอบห้องเลยค่ะทำให้ตอนกลางวันนี่แทบไม่ไม่ต้องได้เปิดไฟเลยนะคะ
เป็นแบบ eco เลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
นะ
ที่สำคัญนะคะก็คือจะติดห้องนอนจะติดกับโรงจอดรถ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องนี้นะ กว้างมากเลยคุณแบงค์
จริงค่ะ
สามจุดเจ็ดคูณสามจุดห้า เมตรค่ะทุกคน
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำภายในกันเนาะว่า เอ้ย ห้องน้ำมันอะไรยังไง
โอเคค่ะ
เหมือนห้องน้ำโรงแรมเลยอ่ะใช่ไหม
ก็คือเข้ามาก็คือห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือเลย
ใช
เรา
่
แบบเวลาเรานอนเนาะเราก็จะไม่เห็นประตูห้องน้ำก็คือให้ feel เหมือนแบบเราอยู่โรงแรมอะค่ะคุณแนน่
ใช ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาชมห้องน้ำกันค่ะ
มาดูห้องน้ำกัน ค่ะ
จะเข้ามาชมห้องน้ำในส่วนของห้อง Master Bedroom กันนะคะ เข้ามาก็คือตามมาตรฐานโครงการค่ะ กระจกในห้องน้ำคือใหญ่มาก แล้วก็สุขภัณฑ์พวกเราเน้นใช้ของ American Standard นะคะ มีกระจก temper กั้นโซนเปียกแห้งในห้องน้ำ แล้วก็ rain shower ตามมาตรฐานของโครงการค่ะ
เลิศมาดูห้องนอนสองกันนะทุกคน ห้องนี้ก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะ
ใหญ่
ใช่ไหม
มาก
ใหญ่เหมือนกันขนาด
แล้วก็ตรงที่แปงชอบนะแนน
อือหือ
ก็คือกระจกเนี่ยคือมันให้ emotion แบบว่า feel เหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
เนาะ
เพราะมันเป็นแบบบ้าน MUJI อะเนาะ
ใช่ คือแบบเขามีการแบบใส่คิ้วอะค่ะทุกคนที่แบบเพิ่ม texture ขึ้นมาเนาะ มันทำให้มันดูแบบว่ามีอะไรใช่ไหม
ใช่
ดูมีอะไร
แล้วก็จะเป็นแบบ double ด้วยแบบนี่
อ่า
นี่
ใช้งานก็ง่ายค่ะบานกระทุ้งตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่สามกันค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะพามาชมห้องนอนสามกันนะคะมันก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะคุณแนน
นอกขนาดมันก็แบบพอ่ดีเนาะ
ใช
ก็คือห้องนี้ใช้งานยังไงบ้างคะคุณแบงค์
ก็คือจะเอาไว้เป็นห้องทำงานก็ได้หรือว่าเป็นห้องรับแขกเวลาญาติผู้ใหญ่หรือว่าญาติเดินทมาพักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ห้องนี้ได้ค่ะ
โอเคเลยอ่ะทำงานก็ได้เป็นโซนอเนกประสงค์ก็ได้เนาะโอ้ย
ใช่ค่ะ
everything jingle bell มากเลยค่ะ
ก็คือตรงนี้ก็คือวิวดีนะคะ เห็นทุ่งนาด้วย
อ๋อสองกันค่ะคุณแป้ง
ค่ะ
อันนี้นะเพื่อนๆ คือขนาดอาจจะเท่ากับในห้องนอนเลยนะ แล้วก็ตัวสุขภัณฑ์เนาะเหมือนกันไหมคะ
ใช่ เหมือนกัน
เหมือนกัน แล้วก็เฮ้ย เดี๋ยวนะเพิ่งเห็น เฮ้ยเขามีจุดปลั๊กข้างในด้วยทุกคน
ก็แบบ
คือแบบ
ไดร์เป่าคงเป่าผม
อ่า เป่าผมหนีบผมเสริมสวยข้างในได้ อันนี้คือ texture ที่เราเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ในส่วนของ rain shower ค่ะ ที่ต่างออกไปนะ ก็คือในห้องน้ำรับแขกนะคะ เราจะไม่มี rain shower ให้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้อ่ะเพื่อนๆอยากได้ขอมาเราจัดให้ค่ะ
แจ้งทางโครงการได้เลยค่ะ
ใช
ก่ระจกก็คือยังใหญ่เหมือนเดิม
ใหญ่เหมือนเดิม
ใช่
<laughs> ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูหลังบ้านกันนะคะทุกคน ไปค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการเซนต์เนเจอร์เก้านะคะ บริเวณโซนด้านหลังนะคะ ทางโครงการแถมซิงค์ล้างจานสองหลุมไปเลยค่ะคุณแมนแล้วก็
อืม
อันนี้ต่อเติมกันสาดหลังบ้าน ตั้งแต่จุดนี้ยาวไปจนถึงจุดซักล้างเลยค่ะ
ไม่ต้องเปียกนะกันฝนกันร้อน่ใช่ไหม
ไม่ต้องเปียกใช ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทุกคนมีจุดปลั๊กตรงนี้ด้วย คือแบบว่าเผื่อว่าเนาะ
กระทะไฟฟ้า
อ่า กระทะไฟฟ้าแล้วก็จุดซักล้างตรงนู้นนะ
ค่ะ ใช่
มีท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อย มีก๊อก มีจุดปลั๊กให้เรียบร้อยนะ แล้วแค่นี้ยังไม่หมด นี่ขนาดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณแป้งบ้านยังสวยขนาดนี้
จริงค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาอัปเดตบ้านตอนบ้านเสร็จ
แล้ว เออ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ ติดตามนะติดตาม
ใช่
แล้วก็แท้งนะ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็คือ
ของแถม
ทางทางโครงการก็คือแถมให้ลูกค้าไปเลย อ่า เป็นแท้ง
แท้งหนึ่ง หนึ่งพันลิตร
หนึ่งพัน ลิตรพร้อมปั๊มน้ำอัตโนมัติค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว เออเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคือแบบเราถึงแถมแท้งอะไรให้
ใช่ ค่ะ
ก็คือว่าเราเผื่อในส่วนของการใช้น้ำเนาะ สาธารณูปโภคเนี้ยเราซีเรียส่เรื่องนี้ด้วยค่ะทุกคน
ใช ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดโครงการเรามีทำอะไรนะ ผุดแชมเปญเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรา เรา
ให้ให้สำหรับลูกค้าโครงการเซนเนเจอร์เก้าก็คือใช้แบบใช้น้ำได้แบบจุกๆไปเลย
อือหือ จุกๆไปเลยไม่พอคือแบบว่าถ้าสมมุติว่ามีปัญหาอะไร
ใช่
เราก็ยังมีถังเก็บน้ำ
ใช่ค่ะ
อ่าเก็บ น้ำไว้ใช้ได้อีกหลายวันนะ
ใช่ จะไม่มีการแบบว่า โอ้ วันนี้น้ำไม่มา ไม่ได้อาบน้ำไม่นะคะคือเรามีถังเก็บน้ำสำรองไว้ให้ลูกค้าหนึ่งพัน
ค่ะใช่ ใช่
ลิตรค่ะ
ใช่ แล้วก็การที่เราตั้งแชมเปญเองเนาะเพื่อลดปัญหาในด้านนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีเราใช้น้ำประปาจากที่อื่นเงี้ยค่ะเขามีการล้างท่อล้างอะไรเนาะแล้วบางทีเราไม่อยู่บ้านไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาประ
เราไม่รู้ว่าเขาจะตัดน้ำ <laughs> เออ
ประกาศเสียงต่ำสายป้อหลวงเนาะวันนี้มีการปิดน้ำเนอะอย่าอ่าเราเราไม่รู้ผ่านไม่เออ
อ่า อ่า ตายละผ้าไม่ได้ซักเออ ทีนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่
ถ้าเราจะแบบว่าเจาะของแต่ละหลังเงี้ยคือมันเจาะแบบตื้นเนาะน้ำมันก็จะแบบว่าไม่
ใช่ค่ะ พวกเราคิดมาแล้วว่ามันน่าจะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอเท่ากับเจาะแบบ
ใช่ อันใหญ่ๆไปเลยเออ
ขึ้นแช่แชมเปญไปเลยค่ะใช
แบบจุกๆ เราจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาในด้านนี้นะ
่
ลูกบ้านเราก็จะสบายใจนะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ อันนี้คือ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆเนาะที่พวกเราแบบ
อ่า
อืม
คิดมาไว้เพื่อคุณ
ให้ลูกค้าใช่ค่ะ
อ่า ใช่ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกันต่ออีกนิดนึงตรงหน้าบ้านนะคะ ตามมา
แอนเราอยู่กันที่โรงจอดรถเนาะโอ้โหกว้างขวางมาก
อ่าฮะ กว้างขวางจอดนอกจากจะจอดรถได้สองคันแล้วนะ
จริง
รถยนต์นะทุกคน ยังจอดมอเตอร์ไซค์ได้อีกอ่ะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
วิ่ง วิ่งเล่นยังได้เลยอะ
วิ่งเล่นยังได้ กินหมูกระทะก็ได้แล้วก็ทุกคนตรงนี้นะคะ
ใช่
เราก็ยังมีเบรกล้อให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ทุกโครงการ เพราะว่า
มันเป็นมาตรฐานโครงการของเราค่ะ
เบรกล้อ อ่ามันเป็นมาตรฐานที่เราคิดเพื่อลูกค้ามาแล้วนะคะ เป็นประโยชน์มาก แล้วก็
จริงค่ะ
นอกจากจะเป็นเบรกล้อแล้วอ่ะ เรายังวางของได้อีกนะ
ใช่ค่ะ
อ่าวางตู้รองเท้าก็ได้ตรงข้างเนี่ย อันนี้ก็นั่งได้ แล้วก็
จริง
อ่าวางของเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ ทุกคนเนาะ
หรือหรือเราจะนำกระถางต้นไม้เนาะมาตั้งประดับมันก็เก๋ไปอีกแบบก็ค่ะแล้วแต่แบบว่ารสนิยมของแต่ละคนเนาะเพราะว่าบ้านเนี่ยการเลือกบ้านเนี่ยจะสะท้อนรสนิยม
เล็กๆอ่ามาเป็น prop ใช่ ใช่ รสนิยมในตัวคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วขออีกนิดนึงทุกคน นี่บล็อกช่องลมตรงเนี้ย เราก็ทำมาแบบว่าดีมากเลยนะ คือถ้าเราจะทำแบบตันๆไปเลยอ่ะ มันก็ดูไม่มีอะไรไง
ใช่
<laughs> ทีนี้
อันเนี้ยคือมันดูมีอะไร
อ่า มันเข้ากับแบบบ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้วางของได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันโฟลว์ในส่วนของพวกลม
ใช่ค่ะ
อ่าลมสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ย feel
feel เหมือนแบบเราอยู่คาเฟ่อะ
<laughs> ใช่
อ่ะถ่ายรูปที่บ้านก็ได้นะไม่ต้องไปคาเฟ่
นะ
<laughs> บ้านก็คือคาเฟ่เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือบ้านอ่ะ
ค่ะ
เราจะต้องอยู่กับเขาไปอีกยาวใช่ไหมซื้อบ้านหลังนึงก็แบบว่าไม่ได้แบบปุบปับนะ
อีกยาวเลยใช่ ใช่ บาง ใช่บางคนเขาก็แบบซื้อบ้านหลังเดียวหลังแรกแล้วก็หลังหลังสุดท้ายในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้าย ใช่เขาก็ต้องแบบเลือกที่ดีที่สุด
ใช่
เราก็ทำให้ดีที่สุดเนาะสำหรับคุณอ่ะ
จริง ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีก็คือบ้านเสร็จเนาะบ้านเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ บ้านเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ อ่ะ แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะมาอัปเดตเมื่อบ้านเสร็จนะว่ามันจะเสร็จแล้วมันสวยไหมเนาะ
ค่ะ มันต้องสวยมากขนาดแป้งแป้งยังรอแบบ เออให้มันเสร็จคือมันแบบอยากเห็นแล้วอ่ะ
ฉันก็อยากจะเห็น อ่า
ใช
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้เราฝาก
่
ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะทุกช่อง
กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อ่า ค่ะแล้วดูว่าเราจะไปที่ไหนอีกเนาะไปดูอัปเดตงานก่อสร้างที่ไหน
ใช่ใช่ค่ะ
หรืออยากจะให้เราไปอัปเดตแปลงไหนหลังไหนของใคร คอมเมนต์มาเลยจ้า
แจ้งไว้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนกับแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
QDHouse Property ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ
บ้านแจ้งไว้ที่นี่แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือกค่ะ